เคมีหนึ่งตีนะ
ครับพี่
อะไรอ่ะ
ผมสไลด์บั๊กอะพี่เกมมันไม่แก้อะ เอ่อหา กลับมาไอ้นี่เหมือนเดิมอะ
<laughs>
กลับมาสไลด์แบบยืนเหมือนเดิมอะ
เอาสไลด์สไลด์ค้างเหรอ
เออสไลด์ครั้งที่หนูส่งคลิปให้ให้ดูอะแบบแบบนั้นเลย มันกำลังแบบหาทางเข้ามาหาเราอยู่อะ อ้อมมันอ้อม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 มานี่มาละ
Enemy is near. Never mind.
อ้อมนี้แล้วอ้อมนี้อ้อมนี้
อันนั้นแน่
มาละ ล็อก อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โดน เกาะแตก หนีหนีหนี
ฝั่งนี้น็อกหนึ่ง
ครับพี่มีอีกตัวหนึ่งใช่ใช่ไหมตรงพี่ดินอะ มันมีตัวเดียวเหรอ
ตัวเห็นตัวเดียวครับ
โอเคโอเค กลับไปหาพี่บอลละ
K nine unit incoming.
รู้ว่าจะไปบินซะละ จ่าเออยู่ไหมจ้า
Chip terminal.
เฮ้ยมันสลิงไปมันสลิงไปอยู่อยู่แถวนั้นแถวนี้มันสลิงลงหลัง
The safe zone is collapsing.
น็อกน็อก
สวยพี่มีตัวหนึ่ง
มันลาดมันลาด
อ่า
Watch out.
ลาด
K nine unit incoming.
ลาดดอโอ้ยปะปืน
ลาดเลย
โอ้ยโอ้ยปะปืนอ่ะหนูซ้ำให้พี่ดิน ใครจะลาดพี่ผมไม่ได้นะผมบอกอ่ะ
เสียงวิ่งบนเรือเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม บอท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 
Airdrop incoming.
The airdrop is coming. Enemy down.
เป็นบอทอ่ะพี่ เพื่อความไวหนูไวไว้ หันนิดนึงแม่งแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
The revived flight will arrive in one minute.
เออจะไปปรับ หันนิดนึงมันแบบมันไปเลยอ่ะ
หมาใครเนี่ย
ถ้าเป้าไม่โดดช่วยนี่ก็คือมันหันไม่โดนแหละ ฟับ <laughs> สะบัด <laughs> สะบัดโชว์
สะบัดสะบัด
ฟับแหม
เออมันมันไม่ค่อยเด้งแล้วนะรถคันเนี้ย
แต่พี่ลองชนหินดีพี่
อ่ามีตัวเก็บแล้วเพิ่งเก็บ
เฮ้ยเออไม่เด้ง เออปกติชนหินนิดหน่อยมันแบบดึงเลย <laughs> รถ ว้า อู้ยแค่กูยิงมึงก่อนเลยไอชิบหาย
น็อกสองครับ
ตรงนี้น็อกอีกหนึ่งครับ ฮอฮอไม่มา
โอ้ย น็อกอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่ง
หมด
สวยครับ ปรับกรอบไม่ได้คัดหมอ
The revived flight will arrive.
<laughs> คัดหมอประกอบไม่ได้เอ้ยโอ้ โหคัดหมอคัดหมอปรับกรอบไม่ติดเลยพี่
Get the dog tag.
รถมา
รถมา
ปั๊มปั๊มปั๊มสี่ทีว่าสี่ทีอ่ะคัดหมอ
Dog tags have been scanned successfully. Return to the battle when the next revived flight arrives.
เออหนึ่งแล้ว สอง
พอมา
โอเค
เอ๊ะทำไมป้อมแตก
Enemy vehicle is nearly done for.
ผมขึ้นแล้ว โดด
สวยพี่
ผมเพิ่งตั้งป้อมไปทำไมป้อมแตก
มันต้องมีคนยิงอ่ะพี่คุณมีคนแอบยิงเปล่าไกลๆ เนี่ยเสียงเสียงเสียงปืนมันแอบยิงป่ะน่ะ
อืม
มันเหมือนแบบมันเห็นอะไรแดงๆแล้วมันยิงเล่นแบบไกลๆอะพี่
เอ้ย
<laughs> ครับพี่
คันนี้
ไป
นี่ไปคันนี้ดีกว่า อัดขับเลย
โอเค อ่ะต้องไปฝั่งโน้นเลย เฮ้ยเพื่อนโดดเออ
เพื่อนเกิดที่เดิม รอเพื่อนแป๊บ
โอเคมีรถคันหนึ่งไม่ใช่เหรอให้เพื่อนขับไหม
โอเคโอเคได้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 
ศพ ศพเพื่อนมันอยู่ด้านล่างอ่ะมาเก็บอะไรศพนั้นนั้นวะน่ะ ศพเพื่อนมันอยู่นี่นะพี่พี่จะไปเก็บศพมันนะ หรือพี่เก็บไปแล้ว
ยากยาก
ไม่ไม่ไม่
อ่าศพมันอยู่นั่นแหละ นี่ฟาร์มทุกกล่องเลย มีอะไรฟาร์มเยอะแยะโอ้ยฟาร์มทุกกล่องเลย เห็นสีกล่องสวยๆในฟาร์มหมดเลย ไปละ <laughs> ฟาร์มทุกกล่องเลยอ่ะกล่องนี้ไหมกล่องนี้ไหม <laughs> เอากล่องนี้ไหม เออรอใต้สะพานดีกว่าลุ้นๆหน่อย <laughs> เฮ้ย smoke แถบ smoke เพียบเลยพี่
นั่นนั่น
เต็มเลย
อุ้ย
นะพี่ แตกหมดแตกหมดแตกหมดตีนี้บนหลังคาบนหลังคาระวัง
น็อกหนึ่ง
สวยพี่ น็อกอีกหนึ่ง
เฮ้ยมีคนเกิดใหม่
เอ้ยเกิดใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ็บหนักฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า เฮ้ยใกล้ๆก็ยังยิง อ๋อตีหนึ่งระวัง
The revived flight will arrive in one minute.
ยิงมาให้
มันอยู่ใต้สะพานกันละ
นะ
โน่นโน่นโน่นฝั่งนู้น ชุบเพื่อน
ใต้สะพาน น็อกน็อกน็อกหนึ่ง
น็อกอีกหนึ่ง
น็อกอีกหนึ่ง
สวยสวยฮอมาฮอมา
ครับ เก็บโหลดนะ โหลดหมดยังหมดแล้ว
ไอ้ที่นี้มันเจ็บหมดแล้ว
มีเสียง บอท บอทอีก เกาะแตกเกาะแตกไม่ใช่บอทละมันปั๊มเกาะ
มีอีกตัวนะมีอีกตัวนะ
โอเคน็อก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 
โดดใหม่โดดใหม่ข้างใน
ไปไปไปขึ้นรถเลย
โอเค
สองตัว
เฮ้ยละออ มันจะวนมา
มันมาก็แตกอ่ะ
ละออเลยพี่ เรียบร้อยบอตตี้บอตตี้
เรียบร้อย
จะเก็บแท็ก เอาตัวโดนใหม่ไหมพี่หรือจะขับขับรถไปหาที่เล่น
เหลือหนึ่งนาที
The revived flight will arrive in one minute.
ขับรถหาที่เล่นดีกว่า
ได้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 ไป
ไปไป
เฮ้ยกดขึ้นรถเร็วเป็นนี่หว่าคนเนี้ย
ขึ้นเร็วก็เป็น
<laughs> ขึ้นเร็วก็เป็น มันมัวแต่ฟาร์มอยู่ไงมันเลยฟาร์มนาน ไปไหนเดี๋ยววะเนี่ย ข้ามสะพานไหม
เก็บโหลดยังไม่ได้เก็บโหลดเลย
โอเคพี่ เอ้ย
มีตีนมีตีนมีตีน
ข้างหน้า
เออ โอ้ยด้านหลังสไนระวังระวังแต่เก็บโหลดได้มันมันไม่มีมุมยิง
The last revived flight
เนี่ยมันอยู่แถวๆตรงเนี้ย อ๋อเขาสูง
เฮ้ยตรงตรงตรงข้างในอะมีเหมือนมีตัวเปิดไฟอยู่
เอาเหรอพี่เอาเขาสูงไหมชิบหายรถติดว่ะเขาเขาสูงเขาสูงเขาสูงก่อน
ใช่
นี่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 แถวๆตรงนี้แถวๆนี้มี
มาแล้วมาแล้วชิดแล้วชิดแล้วบนเขา
มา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  สวยสวยสวย มีไหมมีไหม
มีอีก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 
โอเคโอเค
มีอีกมีอีกมีอีก
Enemy down. Enemy eliminated.
หมดสวย
มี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 สโนน่าจะออกห่าง น็อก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 สโนน็อก
อ่าชิดมีหลังหลังเรานอกวง
ชิดมี โอเคพี่กำลังเข้า เฮ้ย ดู reload แป๊บนึง ชัวร์หน่อย โอเค โดดตาม สวยพี่แต่หมดตีหนึ่ง
นั่งนั่งนั่ง
เบอร์สี่อ่า พี่บอลอยู่ตรงนู้นอะ
อ่า
ไป
เข้าวง
วง
ใช่ มีตรงนู้นอีกตัว
วงอยู่โน่นด้วยเราต้องไปหา ใครมีสโนว์บอร์ดมั่ง
ผมผม
เดี๋ยวพี่สโนว์บอร์ดชิดไปเลยคนหนึ่งเดี๋ยวตามไป เพราะว่ามันดักนั่นนั่นมันดักตรงแถวนั้นอะ พี่เห็นบ้านหลังนั้นว่ามันมีตัวหนึ่งแล้วที่เหลือมันอยู่ไหนไม่ไม่รู้นะระวังระวังมันเห็นตัวหนึ่งอยู่
Airdrop.
The airdrop is coming.
เฮ้ยวิ่งได้เนี่ย ไป
Most airdrop has been delivered.
อ่ามันยิง
อ่าอยู่อยู่อยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง
โอ้ยระเบิด ผมกำลังเข้าผมกำลังเข้า
Get some rest, soldier.
อยู่หลังบ้านหลายตัววิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบน โอ้มันหนีอ่ะพี่มันวิ่งขึ้นบนหมดเลย
Down to the last five teams.
อ่าบ้านนี้ยังอยู่นะบ้านนี้ยังอยู่
บ้านไหน โอเคโอเคโอเคเอาบ้านนั้นก่อน อุ้ยระเบิด มีจริงมีจริงมีจริง วงบีบอะ ออกไม้นุ่ม <laughs> แตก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 
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มี่
แล้วท เหลือบนเขาพี่บนเขาวิ่งขึ้นไปสามสี่ตัว
ไอ้หนุ่มล้อวง
บนเขาตรงเนี้ย
Enemy is near.
มันไปไหนมันวะ โอ้ยอยู่นู้นอยู่นู้นหลังหินนู้น ระเบิดไประเบิดไป ฟู ไม่ระบงไม่ระเบิดแม่งอะปืนนี่แหละ โดดลงล่างเหรอไม่มันหนีเก่งจังวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยข้างล่างข้างล่าง
แตก น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ขอกระสุนแป๊บหนึ่ง
สาม
โอเคพี่
Chip terminal is almost ready.
ได้กระสุนมาละ
ก่อแตกแฮกเตอร์ก่อแตก
อุ้ย สวยสวยสวย
Only two teams left,
สวย
สวย เบอร์สี่
getting close to victory.
เหลือตัวนึง
ไปไปไป อุ้ย <laughs> มันรู้ได้ไงวะ แม่งสโนแล้วมายิงเขาเลยรู้ได้ไงวะน่ะ โหดจัดเลย ของจริงของจริง
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาครับ นี่
คืออะไรพี่ แอล เอ็ม จี เหรอ
เอ็มจี
อืม
เอ็ม จี มาเอามาเล่นดู
ดูดิเก็บไปแล้ว
ว้าอ๋อพี่เตอร์มาแล้วเหรอ
Almost ready.
นี่นี่นี่
ว้า ว้าพี่บอลไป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  ว้า
อ๋อมีกระบอกว่า
ว้าว
โอ้
ทั้งหมดสี่
ว้า
ยิงดียิงดีจริง
กระบอก
วโอ้โห
ก็บอกว่ายิงดีนั่นแหละข้างในอีกกระบอกหนึ่ง
เออดีจริงดีจริง
ว่ามีฝนตกด้วยโอ้โห มีฝนตกด้วย โอ้ยอุ้ย <laughs> ยิงพังด้วย เอาเรื่อง สวยสวยสวย
แล้วจะลืมหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวเก็บกระสุนเยอะๆก่อน
โคตรเปลืองอ่ะ
โคตรเปลือง
The revive.
แล้วยิ่งแต่งยิ่งเปลืองอ่ะ <laughs> ครับพี่
มีคนอัปเกรดแล้วนะ
นั่นอ่ะ
อ่าระยะ ระยะระยะคืออะไร
น็อกหนึ่ง เรียบร้อย
อ่ะ ล่วงล่วงไปกี่ตัว
มันล่วงตัวเดียวพี่เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้อะ อ่ามีฮอไปครับ
นะแบบนี้ไม่ใช่เลย
มีฮอไปพี่
น่าจะเพื่อนมัน
The revived flight will arrive in one.
โดดโดดโดด
โดนเก็บแพะเพื่อน
น็อก
สวยพี่
สวยครับ
มีรับไปพี่เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมัน
ตัวฮอน็อก ตัวใกล้เรายังไม่น็อก
เพื่อนมันโดดอีก อุ้ย ไปชิ้นเลยพี่บอล
อ่าน็อก
น็อกหนึ่ง สวยสวยน็อก
โอ้ยนั่งขับรถชนหอ้
อุ้ยโอ ยด้านบนด้านบนด้านบน เฮ้ย
อืมข้างบนยังอยู่
ผมตายอ่ะ มันยิงแบบเข้าเลือดผมเลยอะตาย โอเคสวยสวยผมตายอ่ะ
โอเค
ไปพี่เดี๋ยวขับพอไป อ้าวไม่ชุบพี่ดินเหรอ
พอเหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่านั่นแหละ เดี๋ยวขับไปพี่
ตัวป่ะ
ชัวร์
ผมว่าตัวผมบั๊กอะ
อ้าว
ไม่ไม่เดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวผมไปก่อน
โอเคผมรอด อ่ะพี่ตีไปรับเลยพี่
รถฟ้า
โอ้
โหลดไหม
โลนเลยพี่ ได้เหรอเฮ้ย
เล่นยาก
รถมารถมา
พี่บอล มันลงยิงว่ะ น็อกหนึ่ง น็อกสอง ปืนโคตรดี
ติดรถพอดี
เอ้ย สวยสวย
ไปเอาโหลดขึ้นมา
ข้างบนข้างบน
ครับพี่
ถ้าแต่งนะจะเจ๋ววันนี้
อ้าวมันติดเลยนะ
แอร์ไตติดตัวเอง
มันยิงอยู่มันยิงอยู่มันยิงอยู่เมื่อกี้
ชาร์จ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 
ยังน็อกอยู่อ่ะ
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ยมาแล้ว
นี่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 
โอเคยังน็อกอยู่
ตรงเดิมที่ตรงที่เดิมอะ
ครับพี่บอลกำลังไปพี่
Airdrop has been delivered.
ตรงไหนพี่แบบ เดี๋ยวนะ
นั่นแหละที่พี่ตีขับไปอะ
นี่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 
Down.
ตายตาย
Five.
วิ่งเพียบเลย อ๋อไม่ใช่ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ตรงนู้นอะ เกาะแตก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 
The last revived flight will arrive.
สวย
ตายตาย
กำลังจะชาร์จเลยโดนคนตลอด
ตาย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 
ดักหินเลยดัก
ได้พี่
อยู่แถวผมเนี่ยนี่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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่ะ
อุ้ย โอเค
เจเจ
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย
บานบานบาน
กำลังไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มันมันติ๋มมันติ๋มหรือจะเอาเลย
โอเคนั่นลังหินนะ ไปสโนว์บอร์ดด้วย
สโนมา
Watch out. K nine unit incoming.
หมา
ชน ตายหนึ่ง
เฮ้ยมีตะไน
Chip terminal is almost ready.
อุ้ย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 
Airdrop has been delivered.
ข้างบนล่ะ
เกาะแตก
เออผมมองไม่เห็นตัวว่ะ
น็อกมันอยู่ข้างบน
สวยครับ
อยู่บนเลยน็อก
ตาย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 
สวย
ว้าฮ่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 าเปิดโคตรดี สุดยอดพี่สุดยอดพี่คุ้มแล้วที่เติมมาพี่ สุดยอด ปืนโหดมาก